รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปุกสมาพรชูกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอกันพร้อมด้วยความสดใสและแน่นอนประเด็นข่าวสารด้านการเกษตร มีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ วันนี้ในช่วงแรกของรายการนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต ประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมผ้าไหม ไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ สิบเอ็ด พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการและผลงานการประกวดชุดผ้าไหม และลายผ้าไหมศิลปาชีพร่วมสมัย The Three Next Big Silk Designer Contest ณ บูธแสดงสินค้าผ้าไหมไทย ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนรัฐบาลไทยและคู่สมรส เอกอัครราชทูตประเทศต่างๆ ประจำประเทศไทย อาจารย์นักศึกษาจากสถาบันต่างๆ และสื่อมวลชน เข้าร่วมงานณหอประชุมกองทัพเรือกรุงเทพเป็นจำนวนมาก โดยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไทย ร่วมกับคณะเอกอัครราชทูต และคณะกงสุลกิตติมศักดิ์จากประเทศต่างๆ รวม หนึ่งร้อย ประเทศ ซึ่งเป็นชุดที่ออกแบบและตัดเย็บ โดยสถาบันอาชีวศึกษา สี่สิบ สถาบัน สถาบันอุดมศึกษา ยี่สิบ สถาบัน โรงเรียนเอกชนสอนตัดเสื้อ สี่ แห่ง และห้องเสื้อ สิบเอ็ด แห่ง ทางนี้อธิบดีกรมหม่อนไหม ได้มอบรางวัลชมเชยร่วมกับดรสุมาลีอุทัยเฉลิม ประธานการจัดประกวด ให้แก่นิสิตนักศึกษาผู้ได้รับรางวัล สำหรับการประกวดการออกแบบชุดผ้าไหม The Three Next Big Silk Designer Contest กรมหม่อนไหม ได้ร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า โดยได้สนับสนุนผ้าไหมในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพสำหรับการตัดเย็บชุดประกวด ซึ่งมีนิสิต นักศึกษาและเยาวชน ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจำนวน สองร้อยสามสิบสาม ผลงาน แบ่งเป็นออกแบบชุดผ้าไทย สองร้อยสาม ผลงาน และการออกแบบลายผ้าไหม สามสิบ ผลงาน นอกจากนี้ผลการตัดเย็บชุดผ้าไหมทั้งหมด ได้นำมาจัดแสดงแฟชั่นโชว์ระดับโลกอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์ผ้าไหมไทย เป็นการสนับสนุนเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร ผู้เลี้ยงไหม กลุ่มผู้ทอผ้าไหม และผู้ประกอบการไหม ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ปลูกฝังจิตสำนึก นิสิตนักศึกษาและเยาวชน ให้ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรม และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผ้าไหมไทย ที่จะเป็นการสร้างโอกาสเชิงพาณิชย์ ทั้งในและนอกประเทศต่อไป คุณผู้ชมคะติดตามข่าวที่น่าสนใจไปแล้ว แต่ว่าเรื่องราวดีๆ ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ในช่วงหน้าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเหนือกันเลย ไปทำอะไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ